เคย
เคย
ใช่ค่ะ
เคย
ใช่ครับ
ปกติใช้ยูทูบ Netflix Viu แล้วก็ Disney Plus
ใช้ยูทูบ Netflix ประมาณนี้
ใช้ยูทูบบ่อยที่สุด
ใช้ ยูทูบ
มี Netflix แล้วก็มี Disney Plus แล้วก็ เอช บี โอ Max ครับ
จริง ๆ ก็ทุกวันเลย
ถ้าถ้ายูทูบก็ทุกวันเลย แต่ถ้าเป็น Netflix ก็อาจจะประมาณอาทิตย์ละสองครั้งได้
ทุกวัน ทุก ๆ ทุก ๆ สาม ชั่วโมง
คือถ้าแต่ก่อน ทุกอาทิตย์แบบว่า สามถึงสี่ วันต่ออาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้แบบงานเยอะ ก็เลยอาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง วัน
ปกติจะดูใน iPad ไม่ก็โทรศัพท์
เป็นโน้ตบุ๊กกับ iPad
iPad
ใน iPad
ใช้อุปกรณ์ ก็คือเป็นคอมส่วนตัว แล้วก็มี iPad บ้าง แล้วก็มีทีวีบ้าง
ถ้าเป็นในยูทูบ ก็คือเหมือนคอนเทนต์ที่แบบเราดูในชีวิตประจำวัน อย่างเงี้ย แบบพวกแบบช่องยูทูบที่อัปปกติอยู่แล้ว ก็จะชอบดูในนั้น แต่ว่าใน Netflix ก็จะเป็นพวกการ์ตูน ไม่ก็ซีรีส์ที่แบบติดในช่วงนั้น อะไรประมาณนี้
ถ้ายูทูบก็คือมันได้เอ่อไม่มีโฆษณา แต่ว่าถ้าเป็น Netflix ก็คือมันก็จะมีพวกซีรีส์ที่ลงเยอะๆอยู่
เพราะว่ามันดูได้ทุกอย่าง บางทีก็อยากฟังเพลงก็เปิดยูทูบ บางทีอยากดูหนังก็เปิดยูทูบ
เพราะว่าเคยทดลองใช้ฟรีแล้วพอมัน พอมันกลับมามีโฆษณาแล้วมันรำคาญ เพราะว่าปกติฟัง ชอบฟังเรื่องเล่ายาว ๆ แล้วพอมันมีโฆษณามาขัดมัน มันหงุดหงิด
เพราะว่าตัว Netflix มันมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากกว่า แล้วก็ เอ่อ มันมีพวกฝั่งของเกาหลีมากกว่า แต่ว่าถ้าเป็น บี เอช บี โอ Max เนี่ย มันจะอยู่ฝั่งของ เอ่อ ยุโรป อเมริกามากกว่า ถ้า Disney มันก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นของแบบของตัว Disney เอง Marvel เองมากกว่า
จริง ๆ ก็คุ้ม เพราะว่าปกติถ้าใน Netflix ก็จะสมัครเป็นโปรแบบ เอ๊ย ไม่ใช่โปร แพ็กเกจแบบว่า เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แบบว่า แต่มันจะดูได้แค่ในโทรศัพท์กับใน iPad แต่ก็แบบปกติไม่ได้ดูในคอมอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มดี ชัดมันก็ชัดในระดับหนึ่ง
ถ้ายูทูบก็คุ้มเพราะว่าใช้ทุกวันแต่ Netflix บางทีช่วงไหนไม่ว่างไม่ได้ดูเลยก็รู้สึกว่าแบบเสียดายตังค์
คุ้มค่า เพราะว่าไม่เสียเลย
คือถ้าดูบ่อย ถ้าแต่ก่อนก็คิดว่าคุ้ม แต่ว่าถ้าไม่ได้ดูบ่อยจริง ๆ ก็รู้สึกไม่ได้คุ้มขนาดนั้น
คุ้ม เพราะว่าถ้าเป็นพรีเมียมเราสามารถเปิดไว้แบบไม่มีโฆษณามากั้น แล้วก็เหมือนเวลาเราสไลด์แอปออกมันก็ยังเล่นต่อได้ ใช่ มันแบบไม่ต้องเปิด สอง หน้าไว้เวลาเราทำงาน แล้วก็ฟังไปได้เลย แล้วมันก็ใช้ YouTube Music ได้ด้วย
โพรโมชันมี เพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นราคาสูงของ Netflix อะ มันค่อนข้างแบบแรงนิดหนึ่ง แล้วแบบว่าเราแบบไม่ได้แชร์กับใครอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกแบบโปรถูกสุด ก็เลยรู้สึกว่า อืม มีผล
มี ถ้ายูทูบมันจะเป็นครอบครัวก็หารเหมือน Netflix แต่ว่ามันก็จะรู้สึกว่าคุ้มกว่า แต่ว่าถ้าราคาก็มีผล ถ้า Netflix แพงกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ซื้อ
จริง ๆ ไม่ค่อย เพราะว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องราคา เพราะว่าคือเน้นคอนเทนต์ที่อยู่ใน สตรีมมิงแพลตฟอร์มนั้นว่าแบบมีหนังหรือซีรีส์ที่เราอยากดูไหม
ถ้าของ Netflix รู้สึกว่าชอบ ฟีเชอร์ ที่มันเป็นกดข้ามตอนต้น
อ๋
อะไรเงี้ย เออรู้สึกว่าสะดวกดี
อ ไม่มี ส่วนใหญ่ดูเป็นคอนเทนต์ในนั้นมากกว่า ถ้ายูทูบก็แค่แบบว่าไม่มีโฆษณา
ข้ามโฆษณา แม้มันจะมีโฆษณาให้ดูก็กดข้ามอยู่ดี
อ๋อ ไม่มีโฆษณา
เออ ถ้าเป็นเน็ต Netflix ก็น่า น่าจะเป็นเรื่องภาษาที่แบบว่าบางทีมันมีซับไทย แล้วก็แบบว่าเสียงไทยให้ บางทีแบบเราไม่ ไม่ได้อยากแบบนั่งอ่านซับ แต่ว่าแบบเราก็อยากนั่งฟังพากย์ไทยมากกว่า อะไรเงี้ยพี่
ถ้าใน Netflix บางทีมันก็จะชอบกระตุกบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไร
ถ้าเป็น Netflix ก็เหมือนแบบมัน มันจะแบบว่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเครื่อง หรืออะไรแบบนี้ มันก็จะให้ลงชื่อใหม่อีกรอบหนึ่ง อะไรเงี้ย ต้องทำหลายครั้ง
ไม่มี
เคยเจอโหลดช้า แต่ว่าน้อย น้อยมาก
ก็มีบ้างที่บางอันที่มันกระตุก หรือว่าแบบ แบบอย่าง เอช บี โอ Go ในก่อนที่มันเป็น Max อะ คือภาพมันจะแย่มาก ภาพมัน เจ็ดร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย แล้วภาพมันไม่ค่อยชัด ทำให้แบบเวลาเราดู หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่ได้แบบอรรถรสเท่า สตรีมมิงแพลตฟอร์มอื่น คอนเทนต์มีผลมาก ๆ
มี เพราะว่าใน ใน Netflix มันจะมีแบบว่าเป็น original ของ Netflix ใช่ไหม ที่เป็นซีรีส์เกาหลี แล้วแบบว่ารู้สึกว่า เออ มันก็สนุกดี แล้วมันก็ชอบดู เลยชอบดูในนั้น อะไรอย่างงี้
ไม่มี ไม่
ปกติเป็นคนชอบฟังเรื่องเล่ายาว ๆ หรือว่าพอดแคสต์
ส่งผล เพราะว่า อย่างถ้าดู Viu ก็จะดูแบบหนังที่แบบซีรีส์ Main ที่เราเข้าก็จะเปิด Viu แต่ถ้ายูทูบก็จะได้แค่แบบรายการที่แบบ เออ เขาลง แต่มันจะไม่มีซีรีส์ที่ลง
อื
Netflix ก็จะดูแบบอีกเรื่องหนึ่งไปเลย
ม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เรื่องว่าเรื่องนั้นลงช่องทางไหนก็เลือกดูอันนั้น เลย
เคย เคยสมัคร เอช บี โอ เอช บี โอ Go เพราะว่าจะดูคอนเทนต์ที่เป็น Harry Potter ที่แบบมันเป็นเฉพาะในนั้น
มี มี
เล่นได้ไหม
เป็น Disney Plus ช่วงหนึ่งมันจะมีแบบว่าซีรีส์ที่อยากดูมากก็เลยสมัครไปเดือนหนึ่ง
ไม่
เคย
แต่ก่อนใช้ เคยดูของ Prime Vide Prime Video แล้วมันมี ร ซีรีส์เรื่อง The Boys เพราะอยากดูแค่ The Boys
ก็เลยสมัครไป
ก็เลย Subscribe แค่ The Boys ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ได้สมัครแล้ว รอซีซัน ซีซันใหม่
มี คือแบบมันจะมีเหมือน เออ ปกติอะไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ใน Viu เท่าไร แต่พอเพื่อนมาแนะนำว่า เออ ซีรีส์เรื่องนี้ใน Viu สนุกดี ก็เลยแบบไปสมัคร Viu ดูตามเพื่อน อะไรประมาณนี้
มี ถ้าอย่างแบบว่าบางทีดูรีวิวในเฟซ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบว่าเป็นหนังที่น่าดู ก็เลยอยากดู แล้วถ้าสมมุติว่าดูในสตรีมมิงไหนก็จะตามไปดู
กี่บาทก็ยอมจ่าย ใช่ เพราะว่าไม่ ไม่ คนอื่นไม่มีอิทธิพลเท่าไร
มีแบบว่าก็หลาย ๆ คนที่นี้ที่เข้าใจคือแบบว่าเขามาลงรีวิวหนังแบบว่าเราก็ดูใน TikTok แล้วก็อุ๊ยสนุก แล้วก็พอไปดูมันลงในแอปไหนก็จะเปิดก็จะโหลดแอปนั้นมาเพื่อสมัครเข้าไปดูอะไรอย่างงี้
ถ้า ถ้าส่วนตัวคิดว่า ในสื่อ Social Media มีผลมากกว่า เพราะแบบว่าเรา เขาจะแนะนำทั้งแบบตัวแพลตฟอร์ม แล้วก็ตัวคอนเทนต์ที่อยู่ในนั้น ทำให้แบบดึงดูดว่าเราอยากใช้สตรีมมิงแพลตฟอร์มนี้มากน้อยแค่ไหน
มี ถ้าโปรดีราคาถูกก็สมัครเลย และยิ่งแบบถ้ามีราคาแบบมีสิทธิ์หรือว่าราคาแบบว่า X กับนักศิลปินคนนี้แล้วลดราคาก็ยิ่งสมัคร
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีผล ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากดูอะไรในนั้นก็จะไม่ได้สมัคร
น่าจะเป็นคอนเทนต์มากกว่า แล้วก็ราคารองลงมา
คอนเทนต์ราคา
เทคโนโลยีและประสบการณ์การใช้
ถ้าส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของคอนเทนต์มาก่อน แล้วก็เป็นเรื่องของการตลาด แล้วก็รองมาด้วยประสบการณ์ แล้วก็เรื่องของราคา เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ คือแบบเราสนใจเรื่องคอนเทนต์มากกว่า สิ่งที่ในนั้นน่ะมีให้เราดูคืออะไรบ้าง เช่น แบบ เอช บี โอ Max เงี้ย มันมีเรื่อง Harry Potter ให้เราดู แล้วแบบเราอยากดูมากกว่า เราก็รู้สึกว่าเราคุ้มค่าที่จ่ายเงิน แบบไม่ได้สนใจเรื่องราคาขนาดนั้น